อันนี้ถั่วตัดนะ นี่นะ เนียนดีแล้ว รากผักชี เกลือ นี่คือปลา หูช้างนะ ใหญ่มากเลยตัวนี้ โลกับขีดกว่าๆ ร้อยแปดสิบบาทนะคะ นี่ ประมาณอย่างนี้ อ๋อ ต้องนอนนอนถึงจะเห็นทั้งหมด ประมาณนี้นะ เห็นไหม เนี่ย นิ้วมือ ประมาณนี้ ตัวเขาจะแบนๆนะ เดี๋ยวซีกหนึ่งจะย่างนะกับเตาอบอีกซีกหนึ่งจะทำนักเก็ต ซีกนี้ขูดเกล็ด นี่นะมาเดี๋ยวชิ้นนี้จะไปทำนักเก็ต ส่วน ซีกนี้เดี๋ยวจะย่างนะ ย่างเผา นี่นะ ใส่ตะไคร้ ใส่ท้องกับปะ แห้งแล้ว โอ้ควันฉุยเลย เห็นเปล่า ไม่รู้นะ เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว เอาผักอันไหนดี ใส่นี่แล้วกัน ก็ไปนี่ ใส่นี่เนาะ มือได้ปะ เอง ตะไคร้ น้ำมะนาวพริก แหม อุ้ยแจ๋ว แต่ว่ามันจะหก อ่ะ อ่ะ ชิม อืม เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ย เอาแบบไม่ต้องมี แค่น้ำจิ้มนะ เฮ้ย เอาแค่เนื้อเฉยๆเนี่ย อืม เนื้อเฉยๆยังอร่อยเลยอะ อืม เนื้อเพียวๆ ไม่ไม่ เนี่ย